ครับตัดจอยแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ปูนกั้นแล้วครับ นี่ครับอันนี้คือส่วนที่เหลือครับ เนี่ยครับส่วนที่เหลือไปหากำแพงครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรองบประมาณ ต่อไปครับ นี่ครับไปหากำแพงนู่นครับ นี่ครับ เหลือมาเยอะครับได้เกินครึ่งมาเยอะแล้วครับ เนี่ยได้เกินครึ่งมาเยอะแล้ว ครับ ครับ จากตรงนี้ไปครับ นะครับจากลายลายนี้ไปครับหาพุทธเจดีย์ครับ เหลือเหลือมาเยอะครับ ได้มีศรัทธาก็ได้เลยครับตามศรัทธาของท่านเลยครับ ท่านมีจิตใจมีเมตตา ที่จะวางตัวนอนให้คนเดินครับได้ครับ ได้บุญ ได้กุศลแรงครับ ทำถนนทำ ที่ให้เขาเดินคนเดินครับ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ครับ เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าเดินไปจะข้าม แม่น้ำครับนี่ข้ามไม่ได้ ต้องมีคนคนหนึ่งครับ สละตัวครับ ให้เดินข้ามครับ โดยการนอนราบและให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเดินข้ามไปครับ ข้ามร่างเข้าไปครับ ให้คนเดินเหยียบ ได้บุญได้กุศลมากครับ ครับ ทุกอย่างก้าวเป็นบุญของท่านครับ ครับเป็นลายอย่างนี้ครับ ลายสวยๆครับ ไม่แพงครับแปดห้าสิบกว่าบาทครับ ก้อนหนึ่งครับ อยากได้ก็ซื้อเอาไปปูได้เลยครับ ครับสวยนะครับ ตัวนี้สั่งตรงจากโรงงานเลยครับ นะครับ ชอบแต่ลายครับลายสวยมากเลยครับ ขวางครับ ครับขวางมากเลยครับ ครับถึงหน้าพุทธเจดีย์เลยครับ ครับ มาไล่ดูจากฝั่งนี้ครับเป็นยังไงครับ มองแล้วริ้วริ้วตาเลยครับถ้าดูจากฝั่งนี้ไปครับ นู่นเลยครับ งามครับ นี่คือราวบันได ราวบันไดขึ้นพุทธเจดีย์ครับ นู่นครับ สูงครับ นี่กุฏิหลวงปู่ครับ
ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน
นี่ครับ ลานอีกมุมหนึ่งครับ นี่ก็ปูกันไว้ก่อนครับ เทปูน รอบไปครับ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับช่วงนี้ครับ นะครับ ภาพรวมครับตรงนี้ครับภาพรวมใหญ่ๆกว้างๆไปเลยครับ ครับประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็มีหูกระจงครับเรียงรายอยู่ครับ ต้นหูกระจงครับ ครับ
ครับสำหรับวันนี้ เพิ่มเติมให้พี่น้องได้รับทราบเพียงเท่านี้ จึงขอยุติการประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับ
ครับ